ที่จังหวัดตรังโรงพยาบาลตรังได้จัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดลที่โรงพยาบาลตรังนายทรงกฎสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดลโดยมีผู้บริหารโรงพยาบาลตรังปลัดจังหวัดตรังหัวหน้าส่วนราชการและนักศึกษาแพทย์เข้าร่วมวันที่ 24 กันยายนเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระผู้ได้รับการถวายพระสมัญญาภิไธยจากแพทย์และประชาชนทั่วไปว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ขนานนามวันอันเป็นที่ระลึกสำคัญนี้ว่าวันมหิดล
โดยในการจัดวันมหิดลก็เพื่อเป็นการถวายราชสักการะและแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน โดยพระราชกรณียกิจที่ได้ทรงบำเพ็ญแก่วงการแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศไทย ตลอดระยะเวลา 12 ปีนั้น ได้เสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่โรงเรียนแพทย์ และพัฒนาการเรียนการสอนตลอดจนการผลิตแพทย์ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อาจเป็นการวางรากฐานแก่วงการแพทย์ การสาธารณสุขให้เจริญพัฒนาก้าวหน้าให้ทัดเทียมอารยประเทศในกาลต่อมา